คุณผู้ชมคะตกใจกับภาพที่เห็นอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
คือโคมลอยมันตกใส่เจดีย์จำลองในงานยี่เป็งเชียงใหม่กลายเป็นเจดีย์ไฟอย่างภาพนี้เลยนะคะเดี๋ยวดูคลิปกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เพลิงแล้วครับผม อ้าว พี่เขาให้คนหนีแล้วเนี่ย โว้ แล้ว โว้ บ้านเพลิงแล้วครับผม โอ้ วอดหมดแล้ว เต็มคาราเบล
วอดหมดแล้วเต็มคาราเบลนะคะนี่คือคำบรรยายของคนที่เขาถ่ายคลิปไว้แต่ว่าคนที่อยู่ตรงนั้นตกใจเป็นเหตุระทึกอะค่ะมันอยู่กลางงานเทศกาลยี่เป็งที่เชียงใหม่เลยนะคะเป็นเปลวไฟโหมลุกไหม้เจดีย์จำลองขนาดใหญ่คนที่อยู่ในงานก็ได้แต่ยืนมองเพราะไม่รู้จะหาวิธีไหนดับไฟก็สังเกตว่าช่วงที่เกิดเหตุลมแรงมากๆลมหนักขนาดเนี่ยนะคะเจ้าของคลิปก็แพนกล้องไปบนฟ้าก็จะเห็นว่ามีโคมยี่เป็งลอยอยู่เป็นจำนวนมากแบบนี้ค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้ขึ้นไปเป็นสายเลยอ่ะเอ๊ะแต่เห็นบอกว่าทางรัฐบาลเขาประกาศว่าขอความร่วมมือไม่จุดโคมลอย
เนี่ย อาจจะไปกระทบต่อการบินด้วยก็เราก็ไม่ทราบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าล่าสุดทีมข่าวไปตรวจสอบแล้วเจอว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในงานเทศกาลปล่อยโคมลอยยี่เป็ง
ค่ะ อ๋อ
2022 ในพื้นที่ของสันป่าตองเชียงใหม่เลยนะคะ
ค่ะ
4 ทุ่มเมื่อวานนี้เองสาเหตุก็เกิดจากโคมยี่เป็งไปตกใส่ยอดเจดีย์ที่ทำจากโฟม
อืม
เมื่อไฟเจอกับโฟมนั่นแหละค่ะไฟไหม้เลยนะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องเข้าไประงับเหตุทันทีแต่ก็ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรก็โชคดีไปต้องเพิ่มความระมัดระวังกันนะเนี่ย
อืม อืม ครับ
ค่ะ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง